ปัญหาขยะนับว่าเป็นปัญหาสำคัญระดับชุมชนและระดับประเทศ ด้วยการเพิ่มขึ้นของประชากรทำให้เกิดการบริโภคที่เพิ่มขึ้น มีจำนวนของเสียเพิ่มขึ้นตาม โดยเฉพาะเรื่องขยะจากปริมาณขยะที่เพิ่มขึ้นไม่สมดุลกับการกำจัด การทิ้งไม่เป็นที่เป็นทาง ไม่คัดแยกก่อนทิ้ง และการนำกลับมาใช้ใหม่มีปริมาณไม่มากพอ ดังนั้นกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม จึงได้จัดทำโครงการการประกวดชุมชนปลอดขยะ และโรงเรียนปลอดขยะขึ้น
ครับสวัสดีครับผมนายสนั่นสายเครือวงศ์ผู้ใหญ่บ้านบ้านดงอินตาหมู่ที่หกเนื่องจากพื้นที่ตำบลบ้านเหล่านะครับเป็นพื้นที่แหล่งต้นน้ำประกอบกับเทศบาลตำบลบ้านเหล่าไม่มีสถานที่ฝังกลบขยะไม่มีรถเก็บขยะไม่มีถังขยะหน้าบ้านเราก็มีการประชุมประชาคมกำหนดข้อตกลงเกี่ยวกับบริหารจัดการขยะแบบมีส่วนร่วมนะยึดหลัก สาม อาร์ นะครับเนื่องจากก็คือ Reuse Reduce และ Recycle สำหรับในเรื่องของกิจกรรมลดขยะนะครับยกตัวอย่างการทำเสวียนครับผมพาไปดูครับ ให้ทุกหลังคาเรือนทำเสวียนนะครับเพื่อเก็บใบไม้นะครับเวลาเราทำปุ๋ยหมักใส่ใส่ต้นไม้ไอ้เพาะกล้าไม้ก็ได้ครับเวลาหมักนานๆมันจะย่อยสลายแบบนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งเช่นน้ำแกงเศษอาหารเราก็ทำทำใส่ถังเป็นน้ำหมักชีวภาพเพื่อเติมสารฟอนหนึ่งแล้วก็กากน้ำตาลสามารถลดพืชผักสวนครัวนะครับเป็นปลูกผักปลอดสารพิษใช้ในครัวเรือนได้ครับเพื่อลดการเผาด้วย ส่วนของโรงปุ๋ยหมักนะครับก็พิเศษคือเครื่องอัดเม็ดนะครับเป็นปุ๋ยหมักที่ง่ายแก่การใช้นะครับเราอัดเม็ดนะครับโรงปุ๋ยทั่วไปเขาผสมด้วยน้ำเปล่านะครับแต่ผมพิเศษคือผสมด้วยน้ำหมักจากหอยเชอรี่นะครับ นี่เป็นโรงน้ำดื่มของหมู่บ้าน ในเรื่องของรถถุงพลาสติกเราจะใช้ขวดประจำลังประจำใช้ถังประจำเลยบริการคืนกำไรให้ชาวบ้านเวลาชาวบ้านมีงานเขาสั่งไปสี่ห้าสิบถังเราก็ฟรีให้เขาสิบถังสิ้นปีเราก็มีมีสมุดพกนะครับเนี่ยแต่ละหลัง กินน้ำไปกี่ถังนะครับเราก็บันทึกไว้เวลาประชุมสิ้นปีก็คืนให้ถังละหรือว่าลังละหนึ่งบาท หลังจากเศษอาหารที่สามเณรทานอาหารเสร็จก็มีการล้างล้างจานล้างถ้วยเนี่ยเนี่ยครับใช้ใช้ปิ่นโต ทุกเย็นเขาเขาไปแจกแจกทุกบ้านแจกทุกบ้านที่มีการบิณฑบาต รีไซเคิลก็การคัดแยกขยะเข้าสู่โรงงานนะครับทุกครัวเรือนนะครับผมได้แจกตะกร้าให้แต่ละหลังคาเรือนหลังคาละสองใบเพื่อคัดแยกขยะ แล้วก็มีผู้ช่วยเป็นจิตอาสาที่เก็บขยะนะครับมาคัดแยกหลังจากนั้นก็ส่งบริษัทวงพาณิชย์ครับ ครับในส่วนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับเราก็มีส่วนร่วมในเรื่องของการลดขยะนะครับมีมุมขนมสามสีรู้รู้ว่าขนมอะไรเป็นอันตรายไม่อันตรายเขาก็มีมาตรการแล้วก็มีมีกล่องมีกล่องรับ ขยะเรื่องของให้เด็กรู้จักคัดแยกขยะ อีกส่วนหนึ่งเรานำมาประดิษฐ์เป็นของใช้ เพื่อเป็นการสื่อการเรียนการสอน ก็นำขยะทั่วไปกลับมาใช้ใหม่ผลิตเป็นของใช้นะครับ อันนี้ก็แม่บ้านไปไปตลาดไปตลาดซื้อของเวลาไปตลาดซื้อของเราก็ลดถุงพลาสติกใช้ตะกร้าใช้ถุงผ้าไปจ่ายตลาดเช้าเย็น เป็นจุดชิงโชคขยะทั่วไปให้ชาวบ้านเขียนชื่อที่อยู่ไอ้ติดไอ้พวกซองผงซักฟอกยาปรับผ้านุ่มซองบะหมี่มาม่าซองกาแฟเวลาประชุมประจำปีเราก็มีการจับฉลากให้ของรางวัลฮะนี่สำหรับขยะอันตรายฮะขยะอันตรายผมให้ทุกครัวเรือน เก็บขยะอันตรายไว้ที่บ้าน หลังจากที่บ้านมีเยอะก็มาไว้ที่อาคารอเนกประสงค์ฮะทุกหมู่บ้านมีมีกันมากเราก็ส่งที่เทศบาลตำบลบ้านเหล่าซึ่งมีบริษัทเอกชนมารับช่วงต่อไปกำจัดให้ ไปดูพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านครับ พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านเป็นเครื่องมือหากินสมัยก่อนฮะสมัยก่อนไอ้พวกเครื่องมือแบบเครื่องไอ้ทำนาเงี้ยมันก็ตอนนี้เป็นสมัยใหม่ฮะก็ไม่มีใครใช้จะจะส่วนหนึ่งจะเป็นเศษขยะ ผมก็ทำอาคารเป็นพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านมา ก็ให้ชาวบ้านที่ของที่เลิกใช้ไม่ต้องทิ้งไม่ต้องเป็นขยะเก็บไว้รักษาไว้เพื่อเป็นศึกษาดูงานให้ให้ให้คนรู้แก่เด็กคนรุ่นหลังผู้เฒ่าเล่าขานโบราณนั้นมาบ้านดงอินตามาจากลำปางผู้ดีหันกล้าได้พานำทางช่วยการถากถางสร้างบ้านปลูกเรือน ที่สันคอกหมาหาสุขใดเหมือนนานนับปีเดือนจำเคลื่อนย้ายไปเพราะเหตุถิ่นนี้ไม่มีน้ำใช้จำเป็นต้องไปหาแหล่งสมบูรณ์ มาพบที่ใหม่ดงใหญ่เกื้อกูลความสุขเพิ่มพูนทุกสูญหายพลัน อยู่อย่างพี่น้องปลองดองแบ่งปันเลี้ยงวัวควายกันทำไร่ไถนา อยู่มาไม่นานผู้เฒ่าหาญกล้าคือลุงอินตาที่มาทำกินเกิดล้มเจ็บลงปลงทั้งชีวินเรานั้นสูญสิ้นผู้นำถิ่นตนธรรมดาชีวีย่อมหนีไม่พ้นเพื่อเกียรติบุคคลตั้งชื่อตามมาหมู่บ้านแห่งนี้จึงมีชื่อว่าบ้านดงอินตามีค่าควรจำ ลูกหลานเทิดไว้ใฝ่ใจเน้นย้ำเรื่องราวทุกคำจงจำใส่ใจ
จากความมุ่งมั่นของผู้นำ ความสมัครสมานสามัคคี และมีส่วนร่วมในการทำงานของชุมชน ทำให้วันนี้ชุมชนแห่งนี้ได้รับรางวัลมากมาย มีคนเข้ามาศึกษาดูงานในพื้นที่หลากหลายคณะ หากเราทุกคนจัดการขยะได้เหมือนชุมชนแห่งนี้ วันหนึ่งปัญหาการจัดการขยะคงน้อยลง